หงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่อง หลังจากได้ทางทาคุมิ มินามิโนะระเบิดพลังร่างทองเหมายิงคนเดียว สอง ประตู ช่วยให้ทีมเฉือนเอาชนะทางนกขมิ้นเหลืองอ่อน นอริชซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จ วันนี้ Liverpool Daily by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กันแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เยอร์เก้นคล็อปมีการปรับหมากหมุนเวียนนักเตะแทบจะหมดทั้งทีมจากเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยยังคงยึดระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดเหมือนเดิมมารับมือกับทางนอริช ผู้รักษาประตูเขาให้ทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมได้กลับมาลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง แทนที่ทางเควินคิเลเฮอร์ผู้เป็นฮีโร่ของทีมจากเกมการแข่งขันนัดที่แล้ว แนวรับสี่คนประกอบไปด้วยโจโกเมสจับคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้ในตำแหน่งคู่ปากกระหลังตัวกลาง ขนาบข้างด้วยทางคอสตาซิมิคาร์ที่ยืนเป็นแบ็กซ้าย ส่วนแบ็กขวาก็ถอยเอาเจมส์มิลเนอร์ลงมาทำหน้าที่ แผงกองกลางยังให้ทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมลงยืนค้ำเป็นแกนหลักเหมือนเดิม โดยมีทางอเล็กซ์ อ็อกเลดเชมเบอร์เลนและเคอร์ติสโจนทำหน้าที่เป็นตัวปั้นเกม สามประสานแดนหน้าได้ทางเดียโก้โชตาฟิตเต็มที่กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงได้อีกครั้ง คอยปั่นป่วนทางริมเส้นร่วมกับทาคุมิ มินามิโนะและให้ทางดิวอกโอลิกี้ยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าตรงกลาง เริ่มเกมมาได้เพียง ยี่สิบเจ็ด นาทีลิเวอร์พูลก็พังประตูขึ้นนำไปก่อน จากจังหวะที่ซิมิคาร์ดยกบอลมาจากทางกราบซ้ายเข้าไปให้กับทางโอลิกี้จับบอลลงหน้ากรอบหกหลาก่อนจะไหลต่อมาให้กับทางมินามิโนะได้ยิงจ่อๆผ่านทางทีมครูเข้าไปไม่เหลือ สกอร์ขยับเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว ต่อมาอีกเพียง สิบสอง นาที เจ้าบ้านก็ทำประตูทิ้งห่างออกไป เมื่อมาได้ลูกเตะมุมทางฝั่งซ้าย และเป็นทางซิมิคาร์ดที่รับหน้าที่เปิดบอลเข้ามา แนวรับของทีมเยือนโขกสกัดกันไม่ดีไปที่เสาไกล มาเข้าทางปืนของมินามิโนะที่จับบอลได้ ก่อนจะกดเต็มหน้าเท้าเข้าเสาแรกเข้าไปอย่างเด็ดขาดที่สุด ช่วยลิเวอร์พูลหนีห่าง สอง ประตูต่อศูนย์ และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เมื่อกลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลัง นอริชก็มาตีไข่แตกได้สำเร็จ เมื่อทางโจชัวซาเจนที่ลงสนามมาเป็นตัวสำรองของพวกเขาเลี้ยงทะลุขึ้นมาตรงกลาง ก่อนจะจ่ายให้กับทางลูคัสลุกลองยิงไกลบริเวณหัวกะโหลก บอลหนีมือของอาริซอนเข้าไปซุกก้นตาข่ายแบบสุดสวย สกอร์ตามมาเป็นสองประตูต่อหนึ่ง ในช่วงที่เหลือของเกมทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้จบเกมลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะไปได้ พร้อมตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของ เอฟ เอ คัพหรือรอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ รอลุ้นผลการประกบคู่ต่อไป ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้จะมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ขุมกำลังที่สุดแข็งแกร่งของลิเวอร์พูล ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลของเยอร์เก้นคล็อปมักจะถูกตั้งคำถามมากที่สุดเลยก็คือความแตกต่างระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงขนาดทีมของพวกเขา แม้ว่าอาจจะมี สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่เรียกได้ว่าดีที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดของยุโรปหรือบางทีอาจจะดีที่สุดในโลกเสียด้วยซ้ำแต่ตัวสำรองของพวกเขายังคงค่อนข้างจะห่างกับผู้เล่นตัวจริงอยู่พอสมควร อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราได้เห็นกันในการแข่งขันฤดูกาลนี้เมื่อทางนายใหญ่ชาวเยอรมันได้ปรับแต่งทีมมาเรื่อยๆตามลำดับจนในตอนนี้มีขุมกำลังที่ใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้น เรื่องดังกล่าวสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อคล็อปตัดสินใจเปลี่ยนผู้เล่นรวดเดียวถึง สิบ ตำแหน่งจากเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่เอาชนะเชลซีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เหลือเอาไว้เพียงทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมเพียงคนเดียวที่ได้เป็นตัวจริงจากเกมที่แล้วต่อเนื่องมาถึงเกมในนัดนี้ขณะที่ทางอลิสันเบเกอร์ก็ได้กลับมาลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงให้กับทีมแทนที่คีวินคิลเลเฮอร์ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจสำหรับ line up ในเกมนี้ก็คือการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของดิเอโก้โชตาที่ได้แสดงให้เห็นเลยว่าเขาได้สลัดอาการบาดเจ็บข้อเท้าหายเป็นปลิดทิ้งแล้วหลังจากเกมในนัดที่แล้วได้ลงเล่นเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้น นอกจากนี้คล็อปยังไว้วางใจในทีมของเขาถึงขั้นที่ว่าไม่ใส่ชื่อนักเตะแกนหลักอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดค์แม้กระทั่งตัวสำรองแต่สุดท้ายก็คว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงาม สอง มินามิโนะร่างทอง นับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากเรดบูลซัลซ์บวร์กมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ ทาคุมิ มินามิโนะก็ต้องดิ้นรนเพื่อโอกาสการลงสนามของตนเองมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามผลงานของเจ้าตัวในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เขาพยายามทำให้กับสโมสรมาอย่างต่อเนื่องเมื่อเขาเหมายิงคนเดียวสองประตูกลายเป็นฮีโร่ของทีมในเกมนัดนี้ นี่เป็นการยิงประตูลูกที่ แปด และลูกที่ เก้า ของเขาในการแข่งขันทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ จากการลงสนามทั้งสิ้น ยี่สิบสอง นัด เรียกได้ว่าผลงานของเจ้าตัวนั้นไม่เบาเลยทีเดียว แต่หากเราเจาะลึกลงไปมากกว่านั้นจะพบว่าหากนับเฉพาะในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ เขายิงไปแล้วถึง เจ็ด ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ แปด นัดเท่านั้น หรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยเกือบจะนัดละลูกกันเลย ในรายการคาราบาวคัพที่เพิ่งจบลงไป เจ้าตัวก็กดไป สี่ ประตูจาก ห้า เกม และมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ก่อนที่จะคว้าแชมป์มาครองได้ในบั้นปลาย ดังนั้นแล้วเราก็หวังว่าผลงานของเขาในศึก เอฟ เอ คัพที่ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่ากันเลย กับการยิงไป สาม ประตูจาก สาม เกม จะเป็นอีกกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในรายการนี้อีกถ้วย สาม ความหวังในการลุ้น สี่ แชมป์ อย่างที่เพื่อนๆคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลของเราเพิ่งผงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้สำเร็จ จากการดวลลูกจุดโทษเอาชนะทีมแกร่งอย่างเชลซีในรอบชิงชนะเลิศเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ชัยชนะเหนือนอริชซิตี้เมื่อคืนนี้ก็ทำให้เราตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพไปได้อีกรายการ หรือต้องการชัยชนะอีกแค่เพียง สาม เกมเท่านั้นจะคว้าแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จ ผลการแข่งขันนัดดังกล่าวทำให้พวกเขายังอยู่ในเส้นทางการลุ้น สี่ แชมป์และต้องไม่ลืมว่าการแข่งขันในฤดูกาลนี้เหลืออยู่อีกแค่เพียงไม่ถึง สาม เดือนเท่านั้น ดังนั้นใช่ว่าความหวังนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ หากเรากลับมาดูสถิติเก่าๆจะพบว่าครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกคัพหรือแชมป์คาราบาวคัพในปัจจุบันคือเมื่อปี สองพันสิบสอง ซึ่งในฤดูกาลนั้นพวกเขาก็กรุยทางเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้ด้วย ขณะเดียวกันในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้เราก็จี้ติดทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบหายใจรดต้นคอ ส่วนในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขาข้างหนึ่งก็ก้าวไปรอในรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วเช่นเดียวกัน สี่ อาการบาดเจ็บของโจนส์ เราต้องยอมรับกันเลยว่าหนุ่มน้อยเคอร์ติสโจนในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี นับวันจะยิ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากขึ้นตามลำดับ ในแทบจะทุกครั้งที่เขามีโอกาสลงสนามให้กับลิเวอร์พูล ทั้งนี้นอกจากเจ้าตัวจะสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูด้วยตัวเองได้อยู่บ่อยครั้งแล้ว การทำเกมและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำเกมรุกก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขา หากเรามาดูผลงานของเจ้าตัวในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกของเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ก่อนที่ทีมจะทำประตูขึ้นนำได้ โจนส์ก็น่าจะเป็นคนที่หาโอกาสเจาะแนวรับของนอริชได้มากที่สุดแล้ว อย่างไรก็ตามค่ำคืนที่กำลังเฉิดฉายของเขากลับถูกทำลายลงด้วยอาการบาดเจ็บต้นขาที่ทำให้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในช่วงพักครึ่งเวลา และเป็นฮาวิเอลเลียตที่ถูกส่งลงสนามมาทำหน้าที่แทน สำหรับในรายของโจนส์นั้นยังไม่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ของทางแกเรตเซาเกต แต่เขายังคงทำผลงานได้แบบนี้ต่อไป มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่โอกาสของเขาจะมาถึง ห้า โคนาเต้แข็งแกร่งดุจหินผา ลิเวอร์พูลเพิ่งจะคว้าตัวทางโคนาเต้มาจากอาเบราฟซิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่เจ้าตัวก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัด หลังมีโจเอลมาติฟและเวอร์กิลฟานไดขวางทางอยู่ อย่างไรก็ตามแทบจะทุกครั้งที่เขาได้โอกาสลงสนาม เจ้าตัวก็มักจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เช่นเดียวกันกับเกมเมื่อคืนนี้ที่เขาแสดงให้เห็นถึงคลาสของตนเองอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เราได้เห็นการประกบตัวนักเตะระดับโลกของเขาจนอยู่หมัด ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับทางคริสเตียโนโรนัลโดศูนย์หน้าจากทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือซลาตันอิบราฮิโมวิชหัวหอกตัวเก่าของทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานกันมาแล้ว ทว่าในเกมกับนอริชเจ้าตัวก็ได้แสดงให้เห็นถึงการเล่นอย่างใจเย็น มีระเบียบวินัยในเกมรับ และเป็นที่พึ่งของทีมได้อย่างชัดแจ้ง ยามที่ต้องรับมือกับเกมรุกของฝั่งตรงข้าม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ